อืม
มันไปไสล่ะ
มันไปไสหน่อย ไปเฮียนบ่ดอก นะ นะ น้อยเอ้ย น้อย มาโทรศัพท์ เฮ็ดหยังคือเห็นโทรสองมือ
บ่ได้โทรซื่อๆ เจ้ากินเลี้ยงกันแล้วบ่ได้โทร
อิหยังเกาะ
ยากยากเลยบ่ได้โทรเฮ็ดงาน
อะ ฮัลโหล
เฮ็ดอิหยัง
เบิ่งหนัง
การบ้านบ่มีบ่
เฮ็ดแล้วเลย
โอ้เก่งเว้ย หนาวอยู่บ่บ้านเฮา
บ่คนหนาว
บ่
พอดีพอดี
พอดีนอนแม่นบ่ลูก
อืม
ข้าวเช้ากินกับหยังล่ะมื้อเช้า
ข้าวเช้า
เออ
กินกับกล้วย
ตอนเที่ยงเด้
บ่ทันได้กิน
แปรงฟันบ่ล่ะ
แปรงฟันยามเช้าแล้วบ่
เออ
แปรงอยู่
ยามนอนเด้
บ่ได้แปรง
โอ้ยเบิ่งแน่นี่รายการช่องเจ็ดนี่ เขามาแข่งกันเอาเงินไปเฮ็ดฟันเขานี่เห็นบ่ฟันผุนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิกดไป
ฟันผุพร้อม บาดนี้ถ้าฟันผุ
เขาสินิ่งวันนี้
เออ
แต่ก็นิ่งได้แล้ว
ระวังฟันผุเด้อคือหมอนี่เด้นี่หมอยิ่งนี่ฟันผุเด้
บ่
มันมาหาเงินไปอันรักษาฟันมันเด้นี่ ฟันผุบานบ่มีแขวยำเข่าได้สกปรกแฮงเด้อคน
เขาสิลบมามื้อใด
ฮะ
เขาสิลบมามื้อใด
วันที่27 28
เดือนนี้บ่
เออเดือนนี้ล่ะ
คือสิลบมาไวแท้
ปีใหม่เนาะ
ปีใหม่เนี่ยบ่
เออ
พ่อ พ่อ
เออ
พ่อโทรไปหาแม่แล้วบอกเพิ่นสิซื้อของอันนี้ฝากเขาจะพออีกตัว
บ่เดี๋ยวแม่ก็สิโทรมาดอกลูก เพิ่นเว้าอยู่
เขาบอกเขาซื้อขนมน่ะ
บ่เพิ่นเว้าอยู่เพิ่นบอกพ่ออยู่ แปรงฟันนี่แหมยามมื้อแลงคือขี้คร้านแท้เวลาพ่อบอก ฮะ ฮะ บอกให้แปรงฟันคือขี้คร้านแฮงแท้
มันอยู่ตารางพุ่นก็แล้วมา
ก็ถือขึ้นมานำติล่ะ ฟันสิผุได้ อุตส่าห์ซื้อยาสีฟันซื้อแปรงสีฟันให้ อ้าวเท่านี้ล่ะลูก การบ้านเฮ็ดถูกบ่ล่ะเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
จ้า การบาทนะบอก
อืม
สบายมาก
บ่โอ้ จ้าจ้า
น้องก็ไปรับทุนการศึกษานั่นแหละ
เท่าใดล่ะเท่าใด
500
โอ้ได้จักคนล่ะ
ใส่เขาก็บอกจะถาม
ฮะ
พ่อแม่เลยพ่อแม่แยกทางกัน
โอ้ จักคนล่ะลูกได้
สองคน
ไผล่ะ
ที่ในห้องและ
เออ
เขาก็บอกจะถาม
ถ้าเบิดโรงเรียนนั่นหลายแม่นบ่ลูก
ฮะ
ถ้าเบิดโรงเรียนนั่นหลายอยู่บ่
หลายขันมือโรงเรียน
หนูกับไผก็ลูก
หนูก็บอกจะพาว
ไผก็
บักจะพาวลูกแม่แวว
โอ้ อืม
228
ฮะ
ฮะ
อิหยังโนว่าหยัง
228เขาเล่นเกมได้แต้มหลาย
เออ500เอาไปใส่บาดนี่
เอาให้แม่บุ
บ่
ครูบอกให้เอาให้แม่แต่ดี
อ่า
ให้ใส่งามจำเป็นครูว่าเขาบอกให้แม่บุเพิ่นเลยถือของมาขาย
ผู้ใดละมอบให้ลูก
เอื่อยเพิ่นมาแต่จังหวัดหยังบุเพิ่นก็เป็นครูคือกันนั่นล่ะมั้ง
โอ้ บ่ โอ้
แต่เราบ่รู้จัก
ละ รับหลายคนอยู่บ่ลูก
ได้รับของละสองคน
โอ้ อันครูป้อมเพิ่นย่างได้แล้วบ่ลูกหละ
โอ้เดี๋ยวนี้ เราบ่ได้ใส่ได้เท่าเราก็ย่างได้เด้
เพิ่นสอนอยู่บ่ลูก
เราบ่ได้สอนหยัง
บ่เพิ่นบ่ได้สอนหยังบ่ลูก
อืมคันมีการแข่งเขาว่าเพิ่นต้องสอนวาดภาพแน่นอน
บ่ อันหนู
อือ
เพิ่นย่างได้ปกติคือเก่าคือแต่กี้อยู่บ่ลูก
อิหยัง
เพิ่นย่างได้ปกติคือเก่าบ่
ก็บ่ค่อยปกติเท่าไหร่เพิ่นก็ย่างค่อยๆเนาะ
อ๋อ โอ้บ่ อืม
เฮ้ยอีหลีบ่ อันนี้ทำซ้ำนะนะเขาก็สิบอกให้
ฮะ
เขากำลังสิบอกอันนี้ต้องบอกว่าเขามาแข่งเอาเงินไปเฮ็ดแขวนั่นนะ
อ่า
เขาบอกมานั่นแหละ
เออ เอาแปลงในเด้อหืม
เออเรื่องนี้ละ
จ้าแม่ได้โทรมาอยู่บ่
บ่ได้โทรแล้วแต่มื้อเพิ่นสิโทรก็บ่เป็นหยังดอก
จ้า เอาแค่นี้เนาะลูกเนาะท่าน
จ้า
สวัสดีจ้าเจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
วางเลย